โอ้ความน่ารักนะคะ น่าเอ็นดูนะคะแม่กับลูก พี่ควาน ได้อยู่ใกล้ๆกันนะคะมีความสุข อ๋อน้องใจบุญติดแม่ เป็นสาวแล้วนะลูก ยังติดแม่อีก หยอกหยอกหยอกกันหยอกกัน หยอกกันรักกัน สวัสดีค่ะ
ครับผมครับ
สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องกวยอาเจียงพายแก้วพายสักใบค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีเช้าวันหยุดนะคะวันอาทิตย์ ก็ยินดีต้อนรับนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มา หลายวันนะคะ เป็นอาทิตย์แล้วนะคะหมู่บ้านช้างของเราฝนตก วันนี้พอจะมีแดดหน่อยนึงนะคะเราก็เลยพา ลูกสาวมาอาบน้ำโอ้ เล่นแรง เล่นแรงเล่นดินแรง
เต็มเลยครับนี่ครับ
เต็มพ่อแล้ว เจ้าใจบุญ เล่นแรงไปไหมลูก ก็พื้นที่ตรงนี้ยกให้แกเลยนะคะแฉะหมดแล้ว
หาดินมาเทใหม่แล้ว
ต้องหาดินมา เทตรงนี้นะคะเพราะว่าแฉะมากเลยเป็น ที่อาบน้ำนะคะ ก็หนึ่งด้วยปกติจะไม่แฉะขนาดนี้นะคะพอดีว่า
ฝนตก
มีฝนตกทั้งวันเลยนะคะทุกวัน วันนี้ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วอาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะที่ฝนตกแบบนี้ อ๋อ ด้านโน้นก็พี่สิริมงคลแกอาบน้ำนะคะ โน้นนะคะ
ว่า
โชว์ ฟัน
คะแนนบน
ฟันเหลืองเหรอลูก
อาปากอาเอะ
ไหน <laughs>
เอะเอะเอะ
ฟันเหลืองไหมคะพี่ควาน
นิดหน่อย
มาพ่อจะแปรงฟันให้ นี่นะคะฟันช้างค่ะอยากเห็นฟันช้าง
อ่ะเอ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 ะ
เป็นยังไง ฟันช้างก็จะใหญ่นะคะ
พอเรายูเทิร์นพอเรายูเทิร์น
โอ้เล่นอีกแล้ว ก็ช่วงนี้ช้างไม่ค่อยได้ออกนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะต้อง ขออภัยนะคะที่เห็นแฉะๆอย่างนี้เพราะว่าฝนตก แล้วแกก็ เก็บกดมานานนะคะไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะคะเพราะว่า เราพาอาบน้ำไม่ได้เลย โอ้ ถูแรงไปไหมลูก
แรงเกิน
แรงเกิน
แรงเกินแล้วหนูไม่ไหวแล้ว
นี่ดู ก็น้องใจบุญนะคะเป็น น้องสาวของพายแก้วนะคะ อีกหนึ่งสมาชิกของเราน้องก็9 ขวบนะคะ
จะพามาสปาโคลน
นี่นะคะธรรมชาติของช้าง นี่คือธรรมชาติของช้างที่แท้จริงนะคะ ช้างเขาจะชอบ ป่าชอบดินชอบเล่นอย่างนี้นะคะแล้วก็ ที่แกเล่นแรงอย่างนี้ด้วยอาจจะเป็นเพราะว่า ช่วงกลางคืนยุงจะเยอะนะคะใช่ไหมพี่ควาน
ใช่ครับ
ยุงเยอะมากนะคะทุกท่าน
พามาผ่อนคลายสักหน่อย
วันนี้ก็เลยให้แกผ่อนคลายเอาเต็มที่เลย เดี๋ยวหลังจากที่ ถ้าหายฝนตกนะคะเราจะ สั่งดินนะคะมาโอ้
เบาเบา
แรงไป
เบาเบาเบา
เราจะสั่งดินมาเทบริเวณนี้นะคะมันจะได้ไม่แฉะหรือทรายนะคะ
เบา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 
ก็ต้องรอฝนหยุดก่อนนะคะ
เดินแล้ว
บรรยากาศหมู่บ้านช้างนะคะบ้าน20หลัง ช่วงเช้าๆ นี่คือบ้าน20หลังนะคะ แม่ควานก็จะชอบ ปลูกดอกไม้นะคะ สวยไหมคะนี่ ธรรมชาตินะคะ สวยงามมากเลย นี่ นะคะหลังจาก พี่ควานหมาย อาบน้ำนะคะให้ ลูกสาวของเราเสร็จแล้วนะคะก็จะพาออกเดินนะคะ โอ้ คุณแม่ของเราก็ไม่รู้เป็นไรนะคะ
รอเราว่าอยู่
โอ้ เป็นอะไรวันนี้ โอ้ โอ้
เกี่ยวกับพอไม่เกี่ยว
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นพี่ควาน เป็นอะไรคะ เขาเป็นอะไร อาการแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร
ดีใจ
นี่นะคะปกติเราก็จะอยู่ห่างกันนะคะวันนี้ พามาอยู่ใกล้ๆกันจะเกิดอาการยังไงนะคะ ก็เขาเรียกว่าความผูกพันไหม
ใช่ครับ
สายใยนะคะสายใยรัก ของ พ่ อบครัวนะคะ นี่คือ แม่ลูกนะคะแม่ลูก ปกติพี่แก้วจะอยู่ไกลนะคะ เหมือนคนเรานะคะสัญชาตญาณ เขาก็รู้นะคะว่า คนนี้คือแม่คนนี้คือน้องนะคะ โอ้ พามาอยู่ใกล้ๆกันนะคะว่ามาดูปฏิกิริยาว่าจะเป็นยังไง แม่ก็คือแม่นะคะ เขาร้องอย่างนี้คือเขาห่วงลูกนะคะห่วงลูก
เขาล้อแล้วเขามือดมกันด้วยนะ
เหมือนกับว่าสัมผัสรักกันนะคะ โอ้ อีลาของเรานี่อาบน้ำไปตัวดำเมี่ยมเลยนะคุณพ่อเนาะ
ใช่ครับ เขาเป็น จริงๆผมยาว
คุณแม่เป็นอะไรคะ
ดูปฏิกิริยาพี่แก้วสิครับ
อย่างพี่แก้วก็ยังดูแบบ
คลึมๆอยู่นะครับคลึม
ครึมๆนะคะเขาเป็นผู้ชายนะคะ
ๆดูครับ
โอ
ดูแวว้ตาสายตา ไว้หูกลาง
เป็นห่วงนะคะเป็นห่วง เป็นห่วงแม่เป็นห่วงน้อง
ครับ
ขาที่ห้าก็ออกมาด้วย พี่แก้ว
เสียบุญมานี่เร็ว
มีขาที่ห้าออกมาด้วยนะคะ
บุญ มานี่
ก็เป็นลูกชายคนแรกนะคะนี่
มานี่เร็วมาเสียบุญ
พี่แก้วเป็นลูกชายคนแรก
บุญมานี่มานี่
น้องใจบุญพอเราปล่อยมาก็ไม่ออกห่างออกจากแม่เลยนะคะ เป็นสาวแล้ว เป็นสาวแล้วแต่ก็ทำตัวเหมือนเด็กนะหนู นี่คือแม่ลูกนะคะ พี่แก้วกับน้องใจบุญก็พี่น้องกันนะคะแต่ว่าคนละพ่อ นี่นะคะ ไม่ใช่ควานนะก็จะอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะคะ ความรักความผูกพันนะคะที่ เลี้ยงดูตั้งแต่เกิดนะคะจนปัจจุบันน้องก็9 ขวบแล้ว9 ขวบกว่าๆแล้วนะคะ
จริงๆผมยาวครับผมยาวมาก
เด็กหญิงผมยาว น้องใจบุญของเราเป็นช้างที่ค่อนข้างผมยาวนะคะเหมือนคุณแม่นะคะ
คุณแม่ครับคุณแม่ผมยาวดู
ดูผมคุณแม่นะคะ หางเขาก็สวยนะคะดู
โอ้เช้า
หางยาวเฟี้ยวเลย
โอ้เช้า โอ้จ้าบน
ดูผมของหนูสิ ผมของหนูก็ยาวเลย นี่นะคะน้องใจบุญ คนละพ่อนะคะกับพี่แก้ว
ยุงเยอะครับกลางคืน
ยุงเยอะแกไม่ค่อยได้นอนนะคะวันนี้พี่ควานก็เลย
พาไปสปาโคลนซะหน่อย
พา สปาโคลนทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ
ครับผม
ก็มีอาการฝนตกนะคะ ไม่มีแดดออกเลยวันนี้ ก็ยังไม่มีฝนนะคะก็เลยพา
มานี่เร็วเดี๋ยวอ้น
คุณแม่กับคุณลูกอาบน้ำซะหน่อย
มานี่เร็ว
เพื่อผ่อนคลายนะคะ เล่นจนแฉะไปหมดเลย
ดูผมแกครับ
ไหน เรามาดูผมแกใกล้ๆ
ยาวมา
ยาว มัดได้เลยนะคะ
ใช่ครับ ผมยาว
ผมยาวมาก
กรรมพันธุ์ของแกผมยาวครับ
ค่ะ
ตรงความ โอเคครับผม ก็วันนี้เราพา มาเอาความ น่ารัก
ค่ะ
ความผูกพัน
ระหว่าง
ระหว่างพี่น้องและก็แม่นะครับ
สายสัมพันธ์นะคะ
พ่อแม่ ครับผมก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์
นี่คือแม่ลูกนะคะ
ครับ เนี่ยก็สำหรับคลิปนี้ อย่าลืม ติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สวัสดีครับมาแล้วครับพี่ ครับ ครับผมสวัสดีครับ
เออ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ